ท่านผู้ชมเห็นเลเวลข้างล่างไหมครับ เลเวล20ถามว่ายินดีไปทำอะไรมาเหรอ เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้เองครับ นั่นก็คือ นี่ครับทุกคน นี่คือสิ่งที่ทำให้ยินดีเลเวล20นั่นเอง ฝูงชนมหาวัวซึ่งในนี้น่าจะมีประมาณนี่ลูกวัวน่าจะประมาณ30กว่าตัวได้นะฮะ ตอนนี้ถึงเห็นว่ามันใหญ่แล้วตอนนี้มันยังใหญ่ไม่พอนะคะ เอ้ย เจ็บ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปทำ พั่ว แล้วก็มาขยายฟาร์มวัวกันเลย ที่เราทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่า ขึ้นภาพไปดูนะครับ ไอ lectern ที่เป็นบล็อกอาชีพของ villager เนี่ย มันต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันต้องใช้ ชั้นหนังสือใช่ไหมฮะ แล้วทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าชั้นหนังสือมันก็ต้องใช้หนังสือ ซึ่งหนังสือทำได้จากการเอากระดาษกับหนังไปบวกกัน ซึ่ง เราก็ต้องเอาหนังจำนวนมากกับกระดาษจำนวนมาก ซึ่งกระดาษเรามีอยู่แล้วในนะตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เรามีอยู่ ก็พอได้อยู่นะฮะ ก็เรารอฟาร์มไปเรื่อยๆไหนๆก็ไหนๆแล้ว อันนี้ โอ้โห เก็บหมก เก็บกวาดให้หมดเลย เดี๋ยวเอามาก่อน เผื่อวางน้ำฮะ ตอนนี้โรมมันจะทำประตู Nether นะฮะ พอดีว่ายังทำไม่เสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ปิดตรงนี้ไว้ก่อน น้ำจะได้ไม่ไหล มี sugar cane อยู่อีก3อันก็ มาวาง ตรงนี้ก็ ตัดออกไป แล้วก็ นี่วางไปยาวๆเลยตรงนี้ มี cobblestone อยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะ เอ้ย cobblestone สิ ทรายแป๊บหนึ่งจำได้ว่าอยู่ในกล่อง เป็นไรอ่ะ มุก บอดเลย สัก5อันก็น่าจะพอ เพราะว่า sugar cane เราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ถ้า sugar cane เราหายไปไหนหมดเนี่ย เอ๊ะ มี หา
อะไร
sugar cane หายไปไหนวะ ไม่รู้เลยทุกคน เดี๋ยวเราทำ ประตูอีกละ ทำตรงนี้ไว้ก่อน ปักไว้ก่อน แล้วก็ตัด โอเค พอได้ แล้วก็เอามาปัก
เหมือนลูกอมมากไม่เหมือนช็อกโกแลตเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
โอ้ยถอดมาแล้วก็ไม่
โอ้โทษที โทษที โทษที ตอนนี้ฟ้าอันนี้ผ่าแล้ว เดี๋ยวไปนอนก่อน ไปนอนก่อน แป๊บนึงฮะ เดี๋ยวไปนอนก่อน ชึบ ก็ อ้าว อ๋อ ดินอยู่นี่ ดินแค่นี้เหรอ ต้องคราฟเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย มีหินอยู่ ต่อไปก็เอาไม้มาทำสติ๊ก ไม้ขาวอะไรเยอะดี ทำสติ๊กเยอะๆเลย ไอ้ไม้ขาวที่มันเยอะนี่คือจากการที่ว่าเราเอาเตียงมาทำบ้านนะคะ มันก็เลยเยอะ เยอะแบบเยอะมาก แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วสติ๊ก สติ๊กที่เราเก็บไว้ในวูดดีกว่าเนาะ จะได้หาง่ายๆ เดี๋ยวนะ ยินดีต้องใช้ไม่ใช่เหรอสติ๊ก แล้วทำไม ถึงเอาไปเก็บวะ ไหนขอทำพั่วหน่อย โอ้โห ทำได้29อัน ทำมาสัก2อันแล้วกัน เอาอันใหม่เก็บไปก่อน ใช้อันเก่าให้พังก่อน ไปหาพื้นที่ในการขุดดินกันนะฮะ ตรงไหนขุดดินได้บ้างเนี่ย ต้องหาที่ในการขุดดิน เฮ้ย เห็นไม้แล้ว เซ็งเลย โอ้โห ไม่เก็บได้ไหมอะ เก็บแล้วของเต็มแน่นอน จะถางดินตรงนี้ออก แต่ตอนนี้ไม้มันเยอะเกินปุยมุ้ย ไม้โคตรเยอะเลย ไอนะทุกคนเพื่อนยินดี มันวางไว้โตอีกแล้วเหรอ โอ้ย จะบ้าตาย ทุกคนมาลองเดากันเล่นๆดิว่าจะได้ไม้กี่ชุด เอาแค่ไม้นะ เนี่ยข้างล่างก็เห็นอยู่นะว่า1ชุดเนี่ย ไม้ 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 โอ้ย นั่นยังไม่หมดนั่นเลย ยัง เอาเยอะ เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย โห เอาของกลับไปเก็บที่บ้านอีกรอบแน่ ตึก โอเค ยังมีอีก เอาแค่นี้พอก่อน กี่ชุดเนี่ย โอ้โห เอาไม้ไปเก็บที่บ้านแล้วนึง มันเยอะเกิน โอ๊ย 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 ลืมไปว่าเราปลูกสวีทเบอร์รี่ไว้นะคะ เจ็บเลย เอาไม้ให้ไปเก็บที่บ้าน ไม้โคตรเยอะเลย สติ๊กได้มาอีกชุดหนึ่ง เอา เอ้ย ไม่ใช่ฟู้ดดิ เอาไว้ในฟาร์ม เนี่ย อันนี้ไว้ฟาร์ม อันนี้ก็เอาไว้นี้ อันนี้นี้ โอเค จบ ไปทำขนมปังกินกันดีกว่า ก่อนหน้านั้นนะไปทำขนมปัง ไปทำขนมปัง ขนมปัง ขนมปัง นี่ ทำขนมปังซะหน่อย ไม่หน่อยอ่ะสัก10 อัน ทำไมรู้สึกว่าแมลงมันเยอะจังเนี่ย แมลงหรือไม่รู้บินอยู่ที่ข้างหูยินดีเนี่ยวีดวีดวีดอยู่เนี่ยโคตรรำคาญเลย ไป เมื่อไหร่จะได้ขุดดินเนี่ย โตอีกแล้วอ่ะ วางไม่กี่ต้นเนี่ยไอ มีตรงนี้ต้นหนึ่งตรงนี้อีก ไม่นะทุกคนมันต้องโอ้โหมันต้องเตรียมพื้นที่ไว้ มันต้องเตรียมของในตัวไว้ ถางดินเอาไว้เก็บดินนะ นี่มันก็แบบ มีต้นไม้แถวนี้ไหมเนี่ย รู้สึกน่ากลัวแปลกๆ เอาตรงไหนดี เอาพื้นที่ประมาณไหนดี เอาประมาณนี้แล้วกัน ตัดเลย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้ถาง ดินตรงนี้ออกหมดแล้ว มีถางภูเขาหมดแล้ว จริงๆเราคิดว่าเดี๋ยวจริงๆมีคิดว่าจะถางออกไปอีกนะ แต่ว่าวันนี้มืดละ พอแค่นี้ก่อน เฮ้ย เกือบไป ตรงนี้ต้องเอาท็อตมาปักอยู่เนี่ย เดี๋ยวมีท็อต มีถ่านไหม ไม่มี
วันอาทิตย์จะได้มากับ
น่ารักเบาหน่อยเปล่า
ที่เป็น
ไปนอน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 
แต่ขอบอกเลยว่า ลองฉีด
นั่งทำงานนาน ที่เราขุดเอาดินในวันนี้คือ ไม่ใช่อะไรเลยนะทุกคนคือ มีสองอย่าง หนึ่งเก็บดินไว้สะสมแล้วก็สองคือ เขาเรียกว่าไงนะ ถมดินฮะข้างบนตรงนี้ เพื่อที่จะรองรับฟาร์มวัว อันทรหดตรงนี้นั่นเอง ซึ่งมันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ดินจำนวนมากในการถมที่มันเท่ากันด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ถมมาก่อน ถมมาให้สุดตรงนี้เลย เดี๋ยวตรงไหนค่อยว่ากันเดี๋ยวถมมันเท่ากันหน่อยตรงนี้ โอ้ย โอ้ย อะไรนี่ เออ ดินหมด เดี๋ยวเติมใหม่แบบ โอ้ย ตัดมาตรงนี้ อุ๊ย ได้ซีดด้วย โอเค เยี่ยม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  ปักไว้ตรงนี้ ว่ารีบไหมเนี่ย
เอาแม่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ พี่คุณยายนะแม่เป็นคุณยายเหรอ ขอกอดหน่อย ขอใจ นั่งเนี่ย ได้เหรอ
พนุพอยัง เราเพื่อนก็จะรีบไป อึ๊ชโอ้ย
ครับผมเอ้ยพี่ดีที่หนูเว้ย
โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ แม่เข้าบ้านแล้วนะอ่ะกอดก่อน
กอดไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้นั่ง เฉยๆ
อ๋อ ไม่มีไม้เป็นบล็อกเลยอะมีแค่19อันเองไม่รู้พอเปล่าเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวเอา
น่าจะไม่พออ่ะ มีได้มาแค่12อันเองอะไม่พอไม่พอไม่พอเดี๋ยวต้องไปทำเพิ่มหน่อยนึง เอาวูดมีมันจะ มีตัวนี่ไงมีตัวอยู่ อีกอัน24อันเดี๋ยวคราฟให้หมดเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
โอเค
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
พรุ่งนี้แม่มาตีหนึ่ง
โหได้มา72อันเอาสักแค่4ถึง30ก็พอ วันนี้เท่าไหร่56อันโอเคเหลือ
โอ้ย
เอ้ยดีๆ
ขอโทษ
จึ๊บทำอย่างนี้แล้วก็เอาไม้เก็บซะ รั้วอยู่ไหน รั้วอยู่ในมือโอ้ย โอเคไป ลุย ขยายฟาร์มวัว ทุกคนจำอีคลิป part ที่4ได้เปล่าที่ว่าเราไป part 4กับ part 5ไม่ใช่สิ part 5เรากลับบ้านเนาะที่เราpart 4นั่นแหละที่เราไป หาหมู่บ้าน villager กันเรานั่นแหละครับคือหมู่บ้าน villager ที่เราจะทำ คล้ายๆแบบว่าเป็นที่แลกของอะไรประมาณนั้น นะเบาเสียงหน่อยได้ไหม
ฮะ
เบาเสียงให้หน่อย
โอเค
ประมาณไหนดี
ไปยัง
เดี๋ยวต่อมาเรื่อยๆก่อนประมาณไหนนี่ตรงนี้ ต่อมา ในเวลาปลดปล่อย โหมันดันออกมาเลยว่ะทุกคนดูดิ โอ้ยโอ้ยมันคงจะแออัดเกินอะ โอ้ยโอ้ย รู้เลยว่าแออัดขนาดไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทุบทอดก่อนแป๊บนึง ระวังท็อตก็ ระวัง หลบดิเดี๋ยวก็ฆ่าด้วยขวานเลย จะตัดรั้วออก ถ้าเราเข้าบ้านมาแล้วทำไมเราไม่เอาอันเก่าวะ อันเก่าเนี่ยอีโฮไม้พังก่อนก็ได้วะ ไอโฮไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ ไหนๆก็ไหนแล้วเดี๋ยวเราทำฟาร์ม potato เลยแล้วกันตรงนี้จะได้เป็นฟาร์มแบบ เรามี ฟาร์ม potato แค่ตรงนี้ไหนลองนับหน่อยดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 81ต้องใช้ประมาณ1ชุดกับอีก27อันถึงจะเต็มของในชุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ โทษทีค่ะทุกคนคือ ก็ต้องหัก8ชื่อว่า81ใช่ไหมก็ต้องเป็น80 79ก็เท่ากับ1ชุดกับอีก25อัน ก็ถ้าคลิปนี้มีเสียงอะไรแบบเสียงตีดนี่คือเป็นเสียงทีวีนะคะทีวีรุ่นเก่าๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะก็ขออภัยด้วย ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขยาย ฟาร์ม เดี๋ยวนะ ปลูก แม่ ถ้ามีคนถามว่าอีนี่วางไว้ทำไมวางไว้ตกแต่งครับผมมันสวยดี เนี่ยเราเอาอะไรยัดไปก็ได้นะตรงเนี้ยทำบนมิว ทำปุ๋ย เอาวางไว้ตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน มันตกแต่งได้ เอาจริงๆอันนี้เป็น หมดจริงๆอันนี้เป็นบล็อกอาชีพของ NPC หรือ Villager ก็ได้นะเพราะว่า มันก็คือแบบบล็อกอาชีพแต่ว่า พี่โรมเข้ามาวางไว้เอ๊ะไม่ใช่พี่ดีนี่แหละเอามาวางไว้ แต่ว่าพี่โรมเขาเอามาจากไหนก็ไม่รู้ ถือว่าไม่เปลืองที่ดีก็ใส่ลงไปก็โอเค ทำฟาร์ม potatoes ตรงไหนคือฟาร์ม potatoes ตรงนี้ตอนแรกออกมาตอนนี้ตอนแรกบ้านเราอยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็เดินออกมามันจะเจอฟาร์มได้เลย เราถางพื้นตรงนี้ไหม ถางออกหรือไม่ก็ เอางี้ดีกว่าทำเป็นเหลี่ยมๆไปก่อนเลยไหมทำเป็นเหลี่ยมๆ ตรงนี้เหรอตรงนี้เราตัดออก เนี่ยตัดออกตรงนี้เลย แล้วก็ทำเป็น ตรงนี้ แม่ โอเค แล้วก็ ถางที่ตรงนี้ ไอ้ฟาร์มตรงนี้มันไม่สามารถที่จะใหญ่มากได้นะ เพราะไม่งั้นมันจะทะลุ โอ๊ย เนอะ <laughs> ไม่งั้นมันจะทะลุเข้าบ้านเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ทำได้แค่นี้แหละไม่ใหญ่มาก
เฮ้ย
แล้วก็วางตรงไหนให้เป็นกึ่งกลางวะเนี่ยมัน6อันเนี่ย ตรงไหนคือกึ่งกลางวะ ตรงไหนคือกึ่งกลาง แล้วก่อนหนึ่ง ตรงไหนคือกึ่งกลางของมันเนี่ย งั้นช่างมันเถอะ ไม่ต้องหาละกึ่งกลางขี้เกียจ มีถังน้ำไหมในตัวมีอยู่ เซียน ตักน้ำมา โอเค วางแม่ วางน้ำเสร็จปุ๊บ เอาโฮมา โฮอยู่ไหน โฮ นี่ไงเจอละ 2นี่ พรวนดินเลย วันนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 เอ้ย ตรงนี้มันจะเป็นฟาร์มที่น่าเกลียดหน่อยนึงนะ มัน ที่มันไม่พร้อมที่จะ อ้าว พังเลย หรือเราควรจะลงไปหนึ่งระดับแล้วก็สร้างฟาร์มดี ไม่ต้องก็ได้มั้งเอาอย่างนี้แหละ ไหนๆเราก็ทำแล้ว ตอนนี้ไปนอนก่อน โอเค ไปทำต่อ โฮ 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 โฮหิน ใกล้พังเหมือนกัน ถ้าพังแล้วเดี๋ยวค่อยไปคราฟใหม่ก็ได้ แต่ว่าต้องไปเอาอุปกรณ์ที่บ้านอยู่ดีนะ ไม่ใช่อุปกรณ์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ วัสดุที่บ้านนะ พวกหิน สติ๊ก อะไรพวกเนี้ย ได้อยู่ โอเค ได้ เอาโปเตโต้มาปลูก มันเท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 9 6 54 อ้าว เรามี 4 45 ขาดไป 9 อัน ถ้า อ๋อ 4 53 น่าจะขาดไป 8 อัน เพราะว่ามีบล็อกน้ำ 1 อัน เพราะฉะนั้นก็จะต้องเหลือประมาณ 1 เหลือ เขาเรียกว่าไง เนี่ย จะเหลือเกือบๆ1แถว
สุดท้ายฝากเอาไว้ให้คิด
โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอ้ย เดี๋ยวนะ จำได้อยู่ว่าเหมือนมี potato ในบ้าน เดี๋ยวไปเอาปลูกแบบ potato ในบ้าน Food เหรอ นี่ไง มันเป็น food ยังไงวะ ถ้าเป็นยินดีจะเอาไว้ในฟาร์มนะ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาแก้ก็ได้ เอาไว้ในฟาร์มนี่แหละ เออ
เพราะเรามี
ตรงนี้ไม่อยากขุดเพราะว่ามันเป็นบันไดมันสีสันของบ้านดีอะ
ชื่อมาลงมติไม่ผ่านห้ามเสนอซ้ำอีก
โอเค
ถ้าคุณยึดตามแนวนี้นะต่อไป
ไปเอา
ไม่มีวุฒิสภามาร่วม
slab cobblestone slab แป๊บนึง
ท่านไปรวมกันได้สัก200
เดี๋ยวอีดีจะไป เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าเป็นไงมั่งฟาร์มวัว
ที่สภาแห่งนี้
จริงๆนะทุกคนเชื่อปะอีฟาร์มวัวฟาร์มเดียวก็พอละอีฟาร์มแกะกับฟาร์มไก่ไม่ต้องก็ได้ดูฟาร์มวัวโคตรใหญ่ฟาร์มแกะกับฟาร์มไก่โคตรเล็ก มันเท่ากันไหมเนี่ย ถ้าเอาให้ดีนะคือขยายที่สุดเลยเดี๋ยวก่อนนะ เอาไม่มีพวก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตัดอ่อน ประมาณนี้ เว้นไว้สัก เดี๋ยวตัดเราก่อน เว้นไว้สัก2บล็อกนะคะเพราะว่าการเผื่อตัวอื่นเข้ามา เพราะว่าถ้าเราทำชิดกับตัวนี้เลยตัวอื่นเข้ามาได้แน่นอน ตรงนี้ด้วยนะคะตัดออกไป ตัดออกไปให้หมดเลยตรงนี้ ตรงนี้2บล็อกแล้วก็มาตรงนี้เนี่ยเอ้ย ลืมตรงนี้ What วาง อะไรวะ สงสัยจะมาวางรั้วไม่ตรงเลย ตรงนี้วางโอเค แล้วก็ทุบ อ้าวพัง ถ้าเสียงดังขออภัยด้วยนะคะเสียงมอเสียงวัวเนี่ย ชึบปัก เอาออกแป๊บ ตึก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 โอเค
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
อะไร มันวางไม่ได้อ่ะอุ๊ย ขอโทษน้องวัว เห็นแล้วปวดหัวเลยว่ะ แต่มันยังไม่พอเราต้องให้อาหารนี่ให้หมดนะฮะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะทุกคนในเนี้ย อาหารที่อยู่ในมือเนี่ย คือว่ามันเยอะมากๆเยอะเป็นฝูงชนมหาวัวเลยก็ได้ ถือว่าเป็นคนในเมืองคนในประเทศ ตั้งชื่อให้ว่าอะไรดี ประเทศวัวประเทศวัว ประเทศมวลชนวัว มองไม่เห็นอะไรเลยอะเห็นแต่วัวเนี่ยนี่คือสภาพ เผื่อหลายๆคนอยากรู้ว่าตอนที่ให้อาหารวัวเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้แหละฮะมันรุมกันเต็มไปหมดเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยว ตัวไหนยังไม่ได้ให้วะเนี่ย ไปเร็วเหลือ9อันเหลือ8อันแล้ว พักก่อน มา ใครยังไม่ได้ให้ใครยังไม่ได้นี้มั่งมาเร็ว เดี๋ยวจะผสมพันธุ์ให้ อาหารเด็กโอ้ย อึด อึด อึดอึดโอเคพอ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  ทางออกอยู่ไหนเนี่ย ทางออกอยู่นี่ Oh my god
อยากได้นะเนี่ย
Oh my god ไม่มีท็อตว่ะ เอาเหล็กด้วยเผาไว้ เอาสติ๊กในกล่องมาทำท็อตดิ ถามได้ สัก โอเค ประมาณนี้พอละ เยอะแยะ แค่นี้ก็พอ ท็อต32อันก็น่าจะพอแล้วแหละนะคิดว่านะนะ ปักตรงนี้ปักตรงนี้เฮ้ยฝนตกนี่ก็ดีเนาะอ๋อนี่มันก็มืดแล้วนี่ ดีตรงที่ว่าเราจะได้รู้ว่าบ้านเรามืดตรงไหนมั่งนั่นเอง ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวเราจะปักมันทั่วทั่วถึงเลยแล้วกัน เพราะเราไม่อยากให้ บ้านเรามี monster นะฮะแต่มันก็มีแล้วนะฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่เนี่ย ปักท็อตเลย โอ้หิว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  หิวข้าวแป๊บนึง โอลิช ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ เกือบ โอ้โหถ้าตายนี่จบเพลงเลยนะ เลเวล20ฉัน อย่าตายอย่าตายเลยขาดยินดีอย่าตายอย่าตายอย่าตาย ไปนอนไปนอนก่อนไปนอนก่อนไปนอนก่อนไปนอน อึด เพราะว่า ฝนตก คือน่ากลัวยิ่งตอนกลางคืนยิ่งน่ากลัวทุกคนเป็นเหตุผลที่ว่าเราต้องรีบกลับมานอนก่อนเลเวล22ข้างล่างนี่คือสำคัญมากๆถ้าตายนี่คือเลเวลหาย เท่ากับชิปอุ๊ย ไม่นะตี Wait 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 เดี๋ยว โอเค ปวดหัวพอละ ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน เหนื่อย ปิดคลิปหน้าแล้ววัวนั่นแหละดีละสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก YinViewsz Minecraft เอาชีวิตรอด 1.20 ซีซั่น2กันด้วยนะครับผม วันนี้เราได้ฟาร์ม เราได้เล้าวัวยักษ์มาเล้าวัวหนึ่ง มาเล้าหนึ่ง หลายตัวมากๆทุกคนหันมาดูสิ ฝูงชนมหาวัว ครอบครัวมวลชน เอ้ย ครอบครัววัวชน เอ้ย อะไร ครอบครัววัวชน เอ้ย ไปแล้ว ครอบครัววัว หัวแตก เอ้ย ครอบครัววัวเยอะ เอ้ย ครอบครัววัวยินดี เอ้ย ถูกแล้ว พามพาม อะไรก็ไม่รู้ ก็ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย